หามาได้เป็นเพียงแค่เครื่องมืออำนวยความสะดวก เวลาเราเจ็บป่วยแล้วสัมผัสได้นี่คิดถึงสมบัติแล้วมันหายป่วยไหมมันดีขึ้นมาฮึบมันได้กินเอ็มร้อยไหมมันไม่ใช่นี่ ยิ่งทุกข์มากกว่าเก่ากูจะให้ใครกูจะของกูใครเอาของกูไปกูจะทำยังไงมันกดเราลงอีก เพราะฉะนั้นเราหกสิ่งนี้ต้องจัดระเบียบความคิดจัดระเบียบสมบัติอยู่ในใจก่อนยังไม่ต้องพูด น่าจะไปวัดไปอาศัยสำนักต่างๆที่เขามีความสงบไปนั่งคิด นั่งคิดพิจารณา จนถ้ามันละเอียดชัดเจน ก็ค่อยมอบ มอบ มอบก็มอบกระดาษ เอ สี่ ให้มันรู้ก่อนจะไม่ต้องให้มันหมด สมบัติยังไม่มอบมอบแค่อันนี้คือของมึงนะก็จบละนี่ของคุณนะจบละแต่ยังไม่ได้มอบสิ่ง ให้มันรู้ถือไปเลยถือกรรมสิทธิ์ เหมือนคนเอาเข้าแบงค์แค่นั้นแหละเราเป็นเจ้าของแบงค์นี่เป็นของเราอยู่มันไม่ได้เป็นกรรมสิทธิ์เพราะฉะนั้นธรรมะของพระพุทธเจ้าก็คือความจริง ความจริงก็คือศีล ไม่ทำบุญไม่เป็นบาปไม่รักษาศีลเป็นบาปผัวขี้เหล้าจบเบื่อเมียเป็นที่รังเกียจของเมีย สามีรักษาศีลย่อมเป็นที่รักของภรรยา ภรรยารักษาศีลย่อมเป็นที่รักของสามี พ่อแม่รักษาศีลย่อมเป็นที่เคารพรักของลูก พ่อแม่รักษาศีลเป็นอาจินวันหนึ่งพ่อแม่ผิดปกติประสบปัญหาลูกมีความสุขมีความพร้อมที่จะช่วยเหลือพ่อแม่ตนเอง ลูกพ่อแม่รักษาศีลลูกหลานไปมาหาสู่อย่างเนืองเนืองต่อเนื่องผิดปกติมันก็คิดถึงแม่ ปกติมันก็คิดถึงแม่ ถ้าแม่รักษาศีลมันจะเป็นพลังหนุนพ่อรักษาศีลมันจะเป็นพลังหนุน ถ้าพ่อแม่ไม่รักษาศีลลูกหลานไม่ไปมาหาสู่ ไม่ไปมาหาสู่ศีลคือของหอม ศีลคือของเย็น ของหอมคือของเย็น มันจะมาหาเรา เพราะฉะนั้นต้องพ่อแม่นี่ต้องเป็นหลักให้ลูกให้มากมาก เวลานี้พ่อแม่ไม่ค่อยเป็นหลัก หรือพ่อแม่เป็นหลักลูกก็ไม่เห็นหลักว่าพ่อแม่เป็นคนดีนี่คือมันก็กบหมดเลยนะ นี่มันสับสนไปหมดเลยที่สังคมของเรา เพราะฉะนั้นโดยธรรมชาติของลูกเนี่ยดีใจเขาก็คิดถึงแม่ เสียใจเขาก็คิดถึงแม่ เขาก็อยากมาอย่างน้อยเขาเราไม่สามารถแก้ปัญหาให้เขาได้หรอกแต่เราสามารถผ่อนคลายความรู้สึกที่รุนแรง เขาได้เขามาอยู่ใกล้เราเห็นไหมมันจะผ่อนคลายความรู้สึกที่รุนแรงที่เขาพอไม่พอใจเสียใจทุกข์ใจในใจเขาผ่อนคลายได้เหมือนเราถอดปลั๊กตู้เย็นห้านาที ความเย็นที่เกาะหมูไก่มันก็คลายความเย็นฉันนั่นแหละมันจะเผาพ่อแม่ต้องหนัก พ่อแม่ต้องคุย เอาลูกมาคุยบ่อยๆนะต้องเอารวมลูกรวมหลานต้องนัดกันมากินข้าว พ่อแม่ต้องเสียสละ เออเอาเลี้ยงอีกทีนึงให้มันมารวมกัน เออเดือนละครั้งต้องรวมไม่รวมไม่ได้ ต่อให้ยาหมอดีเลิศประเสริฐสักปานใด ก็สู้ลูกหลานไปมาหาสู่กินข้าวพร้อมหน้ากันมาได้นอนหลับอย่างมีความสุข กินก็มีความสุขอยู่กับลูกกับหลานใช่ไหมถ้าฉะนั้นก็ต้องฝึก นะพิจารณาอยากให้นั่งสมาธิให้มากเรานั่งให้พรมาสามสิบเจ็ดปี เราก็ไม่เห็นด้วย เราเห็นว่าเราได้กับได้พวกเราไม่ได้อะไรทุกอย่าง เราก็อยากให้พวกเราได้ก็คือการนั่งสมาธิการรักษาศีลร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ก็อยากให้ได้ เรา รับไม่มีความสุข เราถึงพูดนะ มันมาสอนเราเวลาเรานั่งเวลาเราให้พรมันก็มาสอนนี่ไม่ทำบุญไม่เป็นบาป ไม่รักษาศีลเป็นบาปไม่นั่งสมาธิเป็นบาป บุญก็คือศีลบุญก็คือสมาธิบุญก็คือปัญญาอันนี้สื่อเพื่อมาฟังเนี่ยไม่ทำบุญไม่เป็นบาปมาฟังอย่างนี้นี่เราทำบุญมามากแล้วเราก็ยุติในการทำบุญกลับไปนั่งสมาธิ เมื่อนั่งสมาธิเราก็จะเห็นความแก่ความเจ็บความตายนี่ถามนี่แก่ๆความพวกเราอายุป่านนี้เนี่ยความตายมันมาวุ๊บ สะดุ้งเลยเห็นไหม ทุกคนสัมผัสเหมือนกันหมดเห็นไหมมาวุ๊บเหมือนใครตกพื้นเลยน่ะ เห็นไหมหมดเลยนะอย่างนี้เราจะเราถ้าเราถ้าเราพิจารณาความแก่ความเจ็บความตายวันหนึ่งความแก่ความเจ็บความตายปรากฏเราอยู่กับมันได้อย่างเป็นปกติ ความแก่ความเรียกว่าความเจ็บหรือความตายเปรียบเสมือน เปรียบโรคภัยไข้เจ็บดีกว่าโรคภัยไข้เจ็บ ถ้าเราเข้าใจว่าแก่เจ็บป่วยเป็นธรรมชาติหรือโรคภัยไข้เจ็บเปรียบเสมือนบิดามารดาของเรา เปรียบเสมือนลูกของเราเปรียบเสมือนสามีของเราภรรยาของเราถ้าคิดได้อย่างนี้เราเป็นมะเร็งเราอยู่กับอยู่อยู่กับอยู่กับมะเร็งก็อย่างมีความสุขแต่ทุกวันนี้เรามองมะเร็งเป็นศัตรูของเราอะโรคภัยไข้เจ็บเป็นศัตรูของเราเหมือนเราป่วยแล้วใครไม่รู้ไปอยู่กับเราหรือเราไปอยู่กับใครไม่รู้มันก็เกิดวิตกกังวลเพราะฉะนั้นเราต้องให้ โรคภัยไข้เจ็บ เป็นพ่อเป็นแม่เป็นสามีเป็นภรรยาเป็นลูกนี่เราพิจารณาอย่างนี้วันหนึ่งเราแก่เราเจ็บเราป่วยเราตายชีวิตเราจะไม่ผูกกับ A B C D A B C D ไม่มีบทบาทต่อแก่เจ็บป่วยไปไหนไม่มาหาไปไหนไม่โทรหาไม่อยู่ในหัวจะตายคนเดียวจะเจ็บคนเดียวนี่คือ สามสิบปีพยายามสร้างภูมิป้องกันให้กับตัวเอง จะไม่ผูกกับคนใดคนหนึ่งสามสิบปีวัดดอนจั่นไม่เคยผูกพันกับโยมคนใดคนหนึ่งมาวัดดอนจั่นไม่เอา ไม่เอาเลยตายคนเดียว ถ้าเราคิดว่ามีเขาเขาไม่มาก็ยุติอีกล่ะ เห็นไหมลูกไม่โทรหาอะไรเกิดขึ้น
อืม
ลูกอยู่บ้านเดียวเดินผ่านเราไม่คุยกับเราอะไรเกิดขึ้นเห็นไหมมันสะเทือนนะ ว่าเธอเธอเธอนี่เราไม่เอาเลย อ้าวสาธุอนุโมทนา
สาธุ
แล้วจาก นั่งรถกลับกับว่านั่งเครื่องบิน
เอารถมาเองครับ
ก็ดีแล้วนั่งรถมาเองก็ดีต้องปรับนะ